เกล็ดรู้คู่อร่อย
เกร็ดรู้คู่อร่อยมาแล้วครับ วันนี้เรามากันที่ถนนสนามบินน้ำซอยนนทบุรี สี่สิบหก ก็เพราะว่ามีแฟนรายการบอกกับเรามาว่า แถวนี้เนี่ยมีร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆเปิดใหม่ครับ นั่นก็คือร้าน California roll โอ้โหบรรยากาศภายในร้านนี่ก็ชิลๆสบายๆสไตล์ญี่ปุ่นละครับ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าถึงร้านนี้จะเพิ่งเปิด แต่เชฟของทางร้านเนี่ยเขามีประสบการณ์การทำร้านอาหารอยู่ที่อเมริกานานถึง ห้า ปีครับ มาที่เมนูเด็ดของทางร้านกันบ้างนะครับ เริ่มด้วยนี่เลยครับ หอยแมลงภู่อบซอส หอยแมลงภู่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ ราดด้วยซอสไข่แดง โรยด้วยไข่กุ้งกับต้นหอมอื้อหือน่ากินไหมล่ะครับ ต่อด้วยเมนูนี้เลยครับ แซลมอนแช่น้ำปลา แซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์พันเข้ากับถั่วงอกญี่ปุ่น ราดด้วยน้ำยำแบบไทยๆอื้อหือเห็นแล้วมันเปรี้ยวปากจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเมนูปลาของที่นี่ก็ต้องนี่เลยครับ ซาซิมิสลัดครับอื้อหือเพราะเป็นการรวมเอาทั้งปลาแซลมอนทูน่าปลา yellowtail นะฮะกุ้งแล้วก็ปูอัดมาไว้ด้วยกัน แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดงาใสอื้อหือเรียกว่าจัดเต็มกันไปเลยล่ะครับ และเมนูที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับร้านนี้ก็คือเมนู California roll ที่รัก ข้าวห่อด้วยสาหร่าย สอดไส้ด้วยปูอัดกุ้ง แตงกวา ด้านบนเป็นปลาไหลย่าง ราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน เป็นเมนูที่ใครมาร้านนี้แล้วไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าการทานผลอะโวคาโดนั้นมีส่วนช่วยทำให้หน้าตาของเราดูอ่อนกว่าวัย เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้มีสาร antioxidant สูง และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านสามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการได้ โดยร่วมเขียนคำแนะนำร้านอาหารเข้ามายังรายการ จะได้รับ gift set จากเกลือปรุงทิพย์เป็นของรางวัลค่ะ สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์